นัดดูตัวแน่เลย ฉันได้ข่าวมา ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าวันนี้จะได้เห็นกับตา
แพงก็อย่ากินที่นี่สิ สั่งแค่อย่างเดียว ขนาดน้ำยังไม่สั่งให้ผู้หญิงเลย
ผู้หญิงคนนั้นน่ะทนได้ยังไงกันเนี่ย ถ้าเป็นฉันนะ เลิกทนไปนานแล้ว
ไปรีบไปทำงานต่อ
คุณจะไม่กินอะไรเลยเหรอ
จะให้ฉันพูดอีกกี่รอบ
ทำแบบนี้คนอื่นจะหาว่า ผมทรมานคุณนะสิ
ถ้าเธอไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ก็ได้
ถ้างั้นก็สั่งน้ำสักแก้วเถอะ
อืมเอาสิ
ลองชิมดูว่าชอบแบบไหน
อืม
อร่อยไหม
你眼里有天真的可爱，带我感受新的存在。你用微笑点亮了色彩，牵起你的手就不会再放开。